สติกเกอร์รัวรัว เมื่อคืนว่าสิเฮ็ดคลิปหลับนี่จากพี่น้องอยากนอนแรง ว่าสิเฮ็ดคลิปเอาอั่นเหรียญมากองไว้แหม หมูบลงหลับเลย <laughs> บ้านหนึ่งก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องเอ้ยอยากนอนหลายคัก กินยาแล้วอยากนอนอยากนอนสมชื่อว่าร่างกายเราเนาะมันเฒ่าแล้ว พอมันอ่อนแอมามันก็อยากนอนคือว่า โอ้ยุง ยุงกัด ยุงหลาย อือ บ่ทันได้เข้าไปล้างห้องน้ำให้แม่นายอยู่มื้อวานเอา อันนั้นไปสงสัยลืมอยู่ในห้องน้ำน่ะคุณผู้ชม ว่าสิไปล้างห้องน้ำลืม คาแต่คุยหลายเลยลืมคาว เดี๋ยวก็เอิ้นเดี๋ยวก็เอิ้นได้จนวินหัวหมองเนาะ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องเฮ็ดอันไฮไลต์กันอันนี้สิขึ้นบ่โดนปานใดดอก ขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็เอาล่ะพี่น้อง จักครึ่งชั่วโมงพอได้เปิดการมองเห็นเนาะบางมื้อก็ขึ้นยี่สิบนาที บางมื้อ แล้วแต่อั่น โอกาสอำนวยอวยพรดอกพี่น้อง บ้านนี้ก็ว่าสิผ่านก็บ่ได้ผ่านจักเที่ยผ่านแล้วก็ว่าสิเอาผ้าห่มแจกพี่แจกน้อง ใส่ฤดูหนาวก็บ่ทันได้แจกพี่แจกน้องใส่ฤดูหนาวอยู่ บ่ผ่านจักเที่ยหลายเลยบ่ได้แจกพี่น้องเอ้ยช่อง อั่น ป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้า เพราะว่าเฮ็ดอยู่สามช่องเนาะพี่น้องเฮ็ดอยู่สามช่อง เขาเจ้าเฮ็ดสามช่องเขาเจ้าก็ผ่านแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันผ่าน เป็นปีแล้วพี่น้อง เดือนมกรานี่ก็พอปีพอดี ก่อนผ่านก่อนเดือนมกราก็ไคอยู่ ผ่านได้ส่งงานพี่อยู่ก็ไค ไฟคือบ่แจ้งเนาะ ไฟคือบ่แจ้งบ่ชัดเนาะ อืมตรงไหนออกสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสามล้านดวงใจขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจว่าสิขึ้นบ้านนี้ไว้อีกก่อนเขาว่าขึ้นนั่นให้มันอันนั้นโลดจั่งค่อยว่าไล่งูขี่หางทันว่าซั่นเขาว่าเพิ่นมาบอกให้เปิดไลฟ์ไว้เบิ่งดูอันได้ฮอดอันหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดแล้วแหมลดลงมาเหลืออยู่หนึ่งพันเจ็ดร้อยอั่นแปดชั่วโมงหนึ่งแหมบ่ได้ขึ้นมาติดกันหลายมื้อบ่หยังดอกว่างหนึ่งหั้นก็อั่นแบตเตอรี่เบิดสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love love พี่น้องคันทาลิปสติกแหน่ก็น้ำมันลายใหญ่เดะน้ำลายใหญ่ออกนำทางข้างน้ำลายใหญ่ดีดีเฉพาะบ่อยากทาลิปสติกต่ออันเจ้าของบ่ไปซื้อมาทาดอกเขาให้มาเขาให้มาก็ทาตามก็เยิมไปซั้นนะหมู่พวกเขาทาอั่นบ่เขาซื้อมาอั่นบ่สีบ่งามเขาก็เลยให้เพราะว่ามันสีงามพอเขาทาแล้วเขาก็เลยให้มาสีบ่งามเพราะว่าสีผู้เฒ่าเขาเลยให้มาต้องเอาสีแดงแดงเนาะผู้เฒ่าอันนี้มันสีช้ำช้ำสีอั่นอืมสีอั่นม่วงม่วงพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะเก็บชั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะเขยอุบลขอบคุณหลายๆเด้อ